มาถึงช่วงที่ 2 ของรายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์ครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกัน
ค่ะ
เริ่มกันที่คุณปียนันท์เลยครับ
ของนินิวค่ะเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องบินค่ะไม่รู้ว่าจะกล้านั่งกันหรือเปล่า
อืม ยังไงมันแปลกยังไง
สำหรับเครื่องบินลำนี้เพราะว่าเขาไม่มีคนขับ
ฮะเครื่องบินไร้คนขับ
เป็นเครื่องบินโดยสารไร้คนขับถูกต้องค่ะ
อืม
ล่าสุดค่ะทางด้านกลาโหมสัญชาติอังกฤษค่ะประสบความสำเร็จในการทดลองเครื่องบินไร้คนขับต้นแบบค่ะ
ครับ
ซึ่งจะถูกเปิดตัวในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้โดยจะบินด้วยระบบคอมพิวเตอร์ค่ะควบคุมด้วยกล้องอินฟราเรดเรียกว่า Electronic Eye และมีกล้องอื่นๆอีก8ตัวค่ะถูกติดตั้งบริเวณช่วงล่าง
โอ้ครับ
บังคับควบคุมโดยนักบินในห้องคนขับทางภาคพื้นดินค่ะ
ฮะ
รวมถึงคอยติดต่อสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศหากสัญญาณการเชื่อมต่อขาดหายไปก็จะถูกตั้งระบบให้ลงจอดอย่างปลอดภัยื
อ ม
แม้หลายคนค่ะจะกังวลว่าอาจเกิดความผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องของระบบตัวนี้นะคะแต่ทางกลุ่มผู้สนับสนุนโครงการค่ะยืนยันว่าระบบดังกล่าวเนี่ยมีความปลอดภัยสูง
อ่าครับ อืม
ความผิดพลาดในการบินนั้นเนี่ยส่วนมากก็จะมาจากความผิดพลาดของนักบินนั่นแหละ
เออครับ
การตัดนักบินออกไปจากระบบจึงทำให้การบินเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ก็ไม่รู้ว่า
เขามองกันอย่างนั้นนะ
ก็ไม่รู้ว่าจะปลอดภัยจริงหรือเปล่า เพราะว่าบางทีระบบคอมพิวเตอร์ทุกวันนี้นะฮะ ก็อาจ
จะมีความเสี่ยงหรือเปล่า
พวกไวรัสนะฮะ
อะไรอย่างนั้น
วันดีคืนดีอาจจะมีคนปล่อยไวรัสลงบนเครื่องบินก็ได้
อ๋อค่ะ
ที่ให้เราลงจอดก็ไม่ลงนะฮะ ประมาณอย่างนั้น
ต้องลองให้เขาดูรอพัฒนาอีกทีหนึ่งอีกครับ
ได้ครับมาของผมนะฮะ
ค่ะ
เรื่องต่อไปพูดถึงเรื่องของปลอมนะฮะก็
ทำไมคะ
มีกันทั่วทุกที่เลยนะฮะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสินค้าปลอมแบรนด์เนมปลอมทั้งหลาย แต่อันนี้เหลือเชื่อยิ่งกว่านะฮะ
อะไรปลอมอีกล่ะ
สถานทูตปลอมครับคุณปียนันท์
สถานทูตปลอมเหรอคะปลอมมากยังไง
ใช่แล้วครับ เรื่องนี้นะฮะทางด้านกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุว่า พบอาคารหลังหนึ่งที่ประเทศกานา
ค่ะ
ประดับธงชาติสหรัฐอเมริกา
อืม
มีรูปถ่ายขนาดใหญ่ของประธานาธิบดีบารักโอบามานะฮะ
โอ้โห เออ
แอบอ้างเป็นสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศกานา
อ้าว
เขาเปิดไปเพื่ออะไรรู้ไหมฮะ
ทำอะไร
ออกวีซ่าครับ เปิดให้บริการออกวีซ่ามานานกว่า
เออ
10 ปี
โอ้โหนานมาก
โดยองค์กรนี้นะฮะไม่ธรรมดาเพราะว่าดำเนินการโดยกลุ่มบุคคลเครือข่ายอาชญากรรม
โอ้โห
จากกานาและตุรกีนะฮะ
น่ากลัว อ้ออ้อค่ะ
ภายใต้การสมคบคิดกับเจ้าหน้าที่ของกานาที่คอร์รัปชันนะฮะ ออกวีซ่าที่ถูกต้องแต่ได้มาด้วยวิธีการที่ฉ้อฉล
อืมอืม
รวมไปถึงออกวีซ่าปลอมแล้วก็เอกสารตนปลอมอื่นๆนะฮะ
อือหือ
ที่ผ่านมาก็ยังได้มีการลงโฆษณางานบริการของพวกเขาผ่านใบปลิวและป้ายบิลบอร์ดต่างๆ เพื่อปลูกฝังให้ลูกค้าจากกานาและประเทศเพื่อนบ้านทั้งหลายหลงเชื่อ
อื ม
จริงๆก็โอ้โห เปิดมานานกว่า10 ปี
10 ปีถือว่านานมาก
นานแล้วออกไปกี่คนก็ไม่รู้นะฮะโอ้โห
นั่นน่ะสิคะ กระทบกันไปหมดเลย
ครับผม
ของนี้นิวค่ะปิดท้ายค่ะต้องขอส่งแรงใจเอาใจช่วยกับอดีตนักแสดงเซ็กซี่ท่านนี้ค่ะ
ใครอะ
คุณแอนอังคณาทิมดีค่ะ
เอ้ยเธอเป็นอะไรอะฮะ
เธอป่วยค่ะ
โอ้ครับ
หลังจากที่เพื่อนสนิทค่ะเฮเลนปาวราค่ะโพสต์ภาพมาเยี่ยมเธอที่โรงพยาบาล ซึ่งเผยให้เห็นร่างกายผอมแห้งแถมหน้าตาเนี่ยยังหมองคล้ำด้วยนะคะ
ดูจากภาพอะฮะ
ใช่ค่ะโดยก่อนหน้านั้นค่ะมีข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยตกอับไร้งานในวงการบันเทิงมาเป็นระลอกใช่ไหมคะแต่ความจริงแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นเพราะปัญหาสุขภาพอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ครับ อืมครับ
ด้านเจ้าตัวค่ะโพสต์เผยรายละเอียดตอนนี้เนี่ยนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกมาเป็นเวลาประมาณ1สัปดาห์แล้วค่ะส่ว้นสาเหตุกำลังรอผลวินิจฉัยจากทางแพทย์อีกทีนึงอย่างไรก็ดีค่ะมีรายงานด้วยว่าทางอดีตนางแบบชื่อดังท่านนี้ค่ะเพิ่งจะมีการขายบ้านหลังหนึ่งแถววัดดอนย่านสาทรซึ่งปัจจุบันค่ะมารดาของเจ้าตัวเนี่ยอาศัยอยู่คนเดียวด้วยจำนวน3ล้านบาทเพื่อนำเงินมาใช้หนี้ด้วยตรงนี้
อาครับ โอ ครับ โอ้โฮ อื ม โอ้โฮจริงๆก็น่าสงสารเธอนะครับ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้
ก็ ครับส่งใจช่วยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวข่าวเด็ดที่น่าสนใจประจำวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถตามไปอ่านต่อได้ที่เว็บไซต์
ค่ะ
www.manager.co.th ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ